เอาละครับ มาพบกับผมในช่อง plp channel fc นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของเหรียญ สิบบาท สองสี ในวาระพระราชพิธี ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ เหรียญ สิบบาท ในวาระนี้นะครับ หากจะมองกันในความจริงเรื่องการเก็บสะสมนั้นนะครับ หากจะถามถึงราคาก็คงจะมีราคาไม่เกิน ห้าสิบ บาทในปัจจุบันนะครับ หรือถ้าเป็นเหรียญสวยๆ หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็คงจะเต็มที่ไม่เกิน แปดสิบ บาทอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตที่มากมายมหาศาล ที่ผมบอกว่ามากมายมหาศาลนะครับ ก็คือมีจำนวนการผลิตที่สูงถึง สิบหก ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเหรียญวาระอื่นๆนะครับ ที่มีจำนวนการผลิตน้อยกว่า และมีการประเมินราคาที่สูงกว่า ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เหรียญ สิบบาทที่ระลึกหลายๆวาระ หลายๆเหรียญจะมีราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับ ต่อให้เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อย หรือเป็นเหรียญที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งของเหรียญหายาก และมีราคาแพงของเหรียญ สิบบาท สองสีนะครับ ราคาก็จะไม่เกิน สี่ร้อย บาทอยู่แล้วนะครับ ตามความหายากของเหรียญและวาระนั้นๆนะครับ ซึ่งราคานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกับลวดลายของเหรียญ ความหมายและลวดลายที่อยู่ในเหรียญทำให้เกิดเป็นราคาและเป็นความนิยมนะครับ และส่วนหนึ่งด้วยนะครับ สิ่งสำคัญเกิดจากจำนวนการผลิตเหรียญนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ อะไรที่ผลิตน้อย ย่อมมีราคาที่สูงกว่าอะไรที่ผลิตเยอะอยู่แล้วนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับ ว่าทำไมจึงไม่มีการเปิดประมูลรับซื้อเหรียญนี้ เว้นแต่จะเป็นเหรียญที่มีเพื่อนๆสะสมเป็นชุดนะครับ และอาจจะขาดในวาระนี้ ก็อาจจะมีคนรับซื้อนะครับ เนื่องจากเหรียญ สิบบาท สองสี ถ้าสะสมไม่ครบทั้ง หกสิบเอ็ด วาระ ก็จะมีราคาที่สูงนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เหรียญ สิบบาท สองสี ทั้ง หกสิบเอ็ด วาระ ถ้าสะสมครบ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ แต่ก็จะมีเหรียญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะมีร้านดังๆ มีการประกาศรับซื้อ อย่างเช่น เหรียญที่ระลึก สิบบาท สองสี พระราชพิธี ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนี้นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตามที่มีข่าวสำหรับเพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ข้อมูลที่บอกว่ามีการรับซื้อกันสูงสุด หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปว่าถ้าเป็นเหรียญปกติ ราคาก็จะไม่เกิน ห้าสิบ บาทอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตที่มากมายมหาศาล อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ แต่ เหรียญที่มีการประกาศรับซื้อสูงนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบไหน เป็นแบบพิเศษนะครับ ที่มีการพบเจอและพบเจอน้อยนะครับ เป็นแบบที่มีด้านก้อยทั้งสองด้าน หรือพูดง่ายๆนะครับ ก็มีทั้งสองด้านที่เหมือนกัน ซึ่งเหรียญปกติในหนึ่งเหรียญก็จะมีทั้งด้านก้อยและด้านหัวนะครับ ซึ่งเหรียญรูปแบบนี้มีการพบเจอกันจริงๆ และมีการประกาศรับซื้อกันจริงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้ามีเหรียญแบบที่ผมบอกนี้นะครับ ก็ลองส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นี้หรือ คิว อาร์ Code นี้ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เหรียญปกติ มีด้านก้อยและด้านหัว ยังไม่มีการประกาศรับซื้อนะครับ รับซื้อเฉพาะเหรียญ สิบบาท สองสี ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีที่ผมว่านี้นะครับ แต่ต้องแบบ มีด้านก้อยทั้งสองฝั่ง หรือด้านหัวทั้งสองฝั่งก็ได้นะครับ รับซื้อในราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับซื้อเหรียญแบบสภาพใหม่ๆหน่อยนะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองดูเหรียญของเพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ว่ามีเหรียญอย่างที่ผมบอกไหม ก็คือเหรียญที่มีด้านก้อยทั้งสองด้าน หรือด้านหัวทั้งสองด้าน สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมากนะครับ และขอให้เพื่อนๆทุกคนมีเงินมีทองใช้ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ